สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาซ่อมน้องนะครับผม เป็นงานของแฟนผมนะครับ แล้วก็เอามาให้ผมทำเช่นเคยนะครับผม ก็คือมีอาการเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกงานเครื่องนะ มันเป็นการที่มีกลไกอยู่ข้างในใส่ถ่านอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเขาไม่ทำงานนะครับผม นี่สภาพน้องเป็นยางนะครับ แล้วก็แก้มนิ่มๆ นี่ครับ แก้มนิ่มๆ ดูจากกลไกผมว่าตัวปากเนี่ยน่าจะขยับได้นะครับแต่เดี๋ยวต้องมาถอดดูข้างในก่อนนะครับว่าอะไรพัง เพราะว่าใส่ถ่านไปแล้วมันไม่ติด โอเคครับ เดี๋ยวขอรื้อสักพักหนึ่ง ครับผมนี่นะครับ พอเราแกะน้องออกมาแล้วนะครับ เพื่อจะไล่หาจุดที่พังนะครับผม นี่นะครับ จากกลไกของเขานะครับ ผมมองว่าตัวปากเนี้ยน่าจะดูดอะไรได้สักอย่าง เพราะว่ามันมีท่อออกมาที่ตูดนะครับ น่าจะดูดนมดูดอะไรพวกเนี้ย แล้วคราวนี้เบื้องต้นเนี่ยสายตรงนี้ก็ไม่ได้ขาด แล้วก็มีไฟออกมาด้วยนะครับ ไฟก็ออกมาครบ 3 โวลต์นะครับ ผมใช้ถ่าน 2A 1.5 โวลต์ 2 ก้อนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวก็มาดูกลไกที่หัวนะครับผม นี่นะครับ มันจะมีจุดที่เสียหายอยู่นะครับ ถ้าเรา ซ่อมให้กลับมาทำงานได้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หรือบางทีอาจจะแค่เปลี่ยนมอเตอร์ก็ได้ครับ โอเคครับ เพราะดูข้างในเนี่ยฟันเฟืองอะไรต่างๆยังไม่ได้หักนะครับ น่าจะเป็นที่มอเตอร์ ไม่งั้นก็สายไฟบางจุด หลุดไปเท่านั้นเอง โอเคครับผม มาลองซ่อมกันดูนะครับ อันนี้เป็นงาน ญี่ปุ่นนะครับผม งานจากญี่ปุ่นนะครับ งานของBANDAIนะครับ นี่นะครับ เนี่ยบันได Japan งาน Japan โอเคครับ โอเคครับผม นี่ครับ ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับผม สรุปก็คือเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ นี่นะครับผม ดูนะครับ น่าจะขยับได้ ก็คือลักษณะแบบเด็กกำลังดูด น้ำอย่างเงี้ยครับ ดูดนมเงี้ย เดี๋ยวเขาก็ดับของเขาเอง โอเคครับผม ใช้งานได้นะครับ กลไกฟันเฟืองอะไรต่างๆไม่ได้หัก แค่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์เสีย โอเคครับ กลับไปน่ารักเหมือนเดิมได้แล้ว สายคนรักตุ๊กตา โอเคครับ เหมือนเดิมครับ งานเมียครับ แต่ผัวดูฮะ นี่นะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จับแต่งตัวให้มันเหมือนเดิมนะครับผม เสร็จแล้วก็มาทดสอบกันนะครับ นี่นะครับ กลไกอยู่ที่คางนะครับ กดค้างแล้วปล่อย ปากขยับได้ งับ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 นะครับ อย่างที่บอกเพราะว่าเขามีท่อแล้วท่อเขาออกที่ทางก้นนะครับผม น่าจะดูดน้ำหรือกินพวก เขาเรียกว่าคนเล่นตุ๊กตาเขาจะมีอะไรเหมือนอาหารตุ๊กตา ให้กินนะครับ แล้วก็ถ่ายทางก้นอะไรประมาณนี้ โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับ นี่ เรียบร้อย <laughs> โอเคครับ อันนี้สายตุ๊กตาครับผม คนรักตุ๊กตาก็ว่ากันไป โอเคครับ ซ่อมได้ผ่านครับผม นี่เพื่อนๆคนไหนเล่นตุ๊กตาก็คุยกับแฟนผมได้นะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยนะครับผม นี่นะครับ ก็น่ารักดีนะครับผม พอเห็นมันกลับมาทำงานได้เราก็รู้สึกดี น่ารักดีนะ โอเค bye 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 ผู้ชมก่อนแล้ว กินอย่างเดียวเลย กินอย่างเดียวเลย
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ